สนับสนุนโดยโตโยต้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ On the Way รายการนี้นะฮะจะ
On the way
On the Way พาทุกคนมาที่นี่ครับ มาที่เขาใหญ่ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โบทานิก้า
โบทานิก้าใช่แล้วครับเป็นโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่หรูหรามากๆและวันนี้
ที่แบบ หรูหรา ใช่เห็นเขาบอกว่าน่าพักมากที่นี่
เราจะได้อยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ
นี่แหละที่ต้องการที่สุดเลย เห็นบอกว่าห้องพักที่นี่ไม่ธรรมดา โยชิเลือกเอาไว้แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วฮะถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยฮะ เราไปเอาบัตรกันไหม ไปครับมา
ตื่นเต้นอยากจะเห็นห้องพัก
นี่ครับโอ
จากรายการ On the Way นะคะ
้ ใช่แล้วครับจากรายการ On the Way ได้บัตรไปเลยนะฮะ
แล้วพร้อมที่จะไปห้องยังอะ
ไปไหม
ไปเลยดีกว่าไปดูห้องดีกว่า
ห้องนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่า On the Way ทั้งทีห้องต้องไม่ธรรมดาแน่ๆฮะไปดีกว่า
ไม่ธรรมดาไงตามมา
โอ้ยถึงแล้วพี่อ้อห้องเราอยู่ตรงนี้
นี่มาคีย์การ์ด
เขาว่าห้องนี้นะมันแบบดีมากๆคุณ
โหยดียังไงอะต้องเห็นกับตา
โว้
โอ้โห โยชินี่วันนี้เราจะพักที่นี่
ใช่แล้วคุณต้นอ้อวันนี้เราพักที่นี่ แบบเขาเรียกว่าเป็นห้องแบบพาโนรามาฮะแล้วห้องนี้เนี่ยอยู่แบบ
สวยมาก
family ได้เลยเพราะว่ามี2ห้องนอน1ห้องนั่งเล่นแล้วมีระเบียงใหญ่มาก
ระเบียงใหญ่มีห้องน้ำแยกมาด้วย
มีห้องน้ำ 2ด้วยเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าฮะ ซึ่งห้องนอนนี้นะฮะจะเป็นห้องที่ผมจะได้นอนในวันนี้ คือมันพาโนรามาจริงๆเพราะว่ามันมองออกไปมันแบบมันเห็นกว้างมากๆเลยแล้วนั่นน่ะคือโอ้โหเขาใหญ่นั่นคือเขาใหญ่เป็นอีก
โอ้
feel หนึ่งสำหรับคนที่ชอบวิวทิวทัศน์
ชอบธรรมชาติ
ที่ไม่ใช่ทะเล
ชอบภูเขาชอบธรรมชาติและอยากพักผ่อนจริงๆเพราะว่าฟังดิเงียบ
ใช่ ใช่ฮะ ใช่เงียบมากเพราะมัน
ได้พักผ่อนจริงๆนะ
จะมีเสียง จิ๊ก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 เสียงลิงฮะ
คุณ เสียงแมลงเสียงแมลงเสียงนก
อ๋อ จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
คลิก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  มาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนคุณดีกว่า
จิ้งหรีดบ้านคุณเรียกกริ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 ก โยชิชมห้องสวยมากเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ไปใช้บริการ
ได้สิฮะเชิญเลยฮะไปส่งแฟกซ์ใช่ไหม
<laughs> ท่าทางจะส่งโทรเลขเลยแปลก
ไป
เร็วไป เข้าห้องน้ำก่อน โยชิ
เฮ้ย
พร้อมแล้ว
นี่คือไปส่งแฟกอะไรทำไมมันสระผมอะไรกันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยตอนนี้รู้สึกพร้อมนอนมากเลย
พร้อมนอน
ไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งหยุด
ฮะ
เดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวที่ร้านเดอะมิลผมนัดเอาไว้แล้ว
อ้าว
ร้านนี้นี่คือมาเขาใหญ่ต้องไป
ทำไมไม่บอกล่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกลับเลยนะเนี่ย
อ้าวนั้น ไปกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกลับก่อน
เอาเดี๋ยวเขารอไหมอะ
ไปเปลี่ยนชุดกลับก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะพาไปที่ร้านเดอะมิลนะฮะร้านนี้รับรองว่าชิลมากๆแล้วมีอาหารอร่อยๆเต็มเลยครับช่วงหน้าครับ
ตอนนี้ก็ชิลแล้วนะ
คุณชิลเกินแล้วเนี่ย
เหรอแกเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ
เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อนะฮะกับรายการ On the Way และตอนนี้นะฮะผมจะพาคุณไป
ค่ะ
Eat และคุณจะได้ไปช็อป
โอ้ยเรื่องของช้อปปิ้งนี่ผู้หญิงชอบมากเลย
ใช่ฮะ และได้ไปชิลด้วย
นั่งแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ชิลคือแบบชิลแบบปล่อยอารมณ์ปล่อยหัวใจไปตามกับสายลมโอ้โหและนอกจากนั้นยังได้ play ด้วยฮะอันนี้คือสโลแกนของที่นี่เลยครับที่ The Mill Cafe in the Park นะครับผม
ว้าวโอ้โหนี่มาครบเลยนะ
ใช่แล้ว ฮะ
Eat Shop Chill Play
ถ้าอยากรู้ว่าจะได้ Eat Shop Chill Play ยังไงนะฮะเข้าไปดูข้างในดีกว่า
เข้าไปเลยค่ะ
ไปเลยฮะตามมา
โยชิไม่เห็นเรา
ต้นอ้อหายไปไหนอ่ะ
โยชิอยู่นี่
อ้าวคุณแล้วทำไมพื้นเปียกๆอ่ะ
นิดหน่อย
ยิงกระต่าย
ไม่ก็แอบคุณน่ะก็อยากจะเล่นบ้างอะไรเงี้ยที่นี่เขาไม่ให้เล่นด้วยไม่ใช่เหรอ
เอ้ยก่อนนะ เดี๋ยวก่อน
จะไปยิงกระต่ายแล้วเป็นผู้ชายสิคะ
ยิงกระต่ายว่าเป็นผู้ชายดีกว่า ลืม
ลืมไปว่าตัดแล้วเฮ้ยไม่ใช่ โอ้โห นี่คุณถ่ายนางฟ้านะเนี่ย เลิศมาก
ใช่ตกลงมาแล้วหน้ากระแทกแรงมากฮะ
แล้วก็ไปเกาหลี
ใช่
ศัลยกรรมกระดูกขึ้นมาจมูกขึ้นมา
อาตาคุณถ่ายให้ผมแล้วเนี่ย
มา
คุณน้องฮะตรงนี้เขาเรียกว่ามิวพาร์คครับตรงนี้นะฮะจะเป็นโซนที่เป็นคล้ายๆกับเป็นสวนให้นั่งเล่นชิลๆได้
อ๋อ
และตอนนี้นะฮะ ด้วยความที่มันเป็นตอนเช้าไงอากาศมันก็ยังไม่ร้อน
เออ เย็นสบาย
เฮ้ยคือแบบเย็นสบายมากมันเหมือนกับว่าถ้าเรามานั่งตอนเย็นๆมันก็จะเป็นแดดอ่อนๆอย่างเงี้ยแหละฮะ
ลม อา
แล้วมันจะสบายมากเลยคุณ
โอ้โฮนี่เห็นที่นี่เขามีประดับไฟด้วยนี่ใช่ไหมถ้านั่งตอนเย็นๆนี่ท่าทางจะแบบโรแมนติกมากๆมาเป็นคู่รักอยู่แบบเนี้ย
ใช่ฮะแล้ว ใช่แล้วยิ่งช่วงเทศกาลนะอย่างวาเลนไทน์หรือว่าช่วงปลายปีอย่างนี้นะฮะบางทีเขาก็จะมีการแบบเหมือนกับว่าเป็นเอาซุ้มอะไรมาจัดเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับแบบเป็นตลาดอย่างเงี้ยฮะตลาดนัดแบบ
อืม อ๋อ
handcraft อะไรประมาณเนี้ยฮะ
คือแบบว่าให้คนเอาของมาขายได
เป็นแบบฮิปส้เตอร์นิดนึง
อ๋อแล้วก็แบบอยู่ในสวน
ใช่ ใช่ฮะแล้วมีจัดตกแต่งตามเทศกาลอย่างที่บอกวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยอย่างที่คุณบอกเลยว่าคู่รักควรจะต้องมาแต่เราไม่ใช่คู่รักนะฮะเราเป็นคู่อะไรฮะ
อืม เออ คู่อริ <chuckles>
<laughs> นี่ครับคุณตะกี้เราไปชิลมาแล้วนะฮะตอนนี้เราต้องมา
ฮะ อา
play ครับ
โอ้โฮ
play นี่เห็นไหม
เล่นแบบสมัยตอนเด็กๆเลยนะ
ใช่คุณไม่ต้องลงอ่ะถ้านั่งกับผมอ่ะคุณขึ้นไปเลยอ่ะ
ขึ้นอย่างเดียวเลยนะไหนดูซิโยชิ
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบนั่งแรงนะครับมัน
โหนี่ถ่ายรูปคู่กันได้
นี่คุณปล่อยตัวแล้วเหรอนี่ผมยังลงน้ำหนักไม่เต็มเลยเนี่ย
ใช่ ไม่ต้องลง <chuckles> ถ้าคุณลงขึ้นฟ้าแน่เลย
อันนี้
เฮ้ยสนุกสนานอ๋อตรงนี้เป็นแบบ play
เฮ้ย คนนี้ทำไมมันสนุกเร็วจังเลย
<laughs>
<laughs> นี่น้องเป็นคนเลี้ยงง่ายนะฮะแค่นี้ก็สนุกละ
ใช่ นิดเดียวก็รู้สึกแล้ว <chuckles> ดีจังเลยอ่ะรู้สึกว่าทางด้านดูรับน้ำหนักอย่างเดียวเอา play สิฉันจะ play
แล้วผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะคุณ
คุณไม่ต้องเล่นคุณไปนั่งชิงช้า
ทำให้ผมลอยหน่อยได้ไหม
ฮะ
แล้วให้ผมลอยนิดนึงได้ไหม
อยากลอยมา เดี๋ยวลงจากที่นี่ก่อนจะให้ลอย ว้าย
<laughs>
โยชิ
ฮะ
เนี่ยช็อป chill play แล้วว่าทุกอย่างแล้วว่ายังไม่ถึงแบบ main หลักอีกเหรอ
ยังไม่ถึง eat ใช่ไหม
Eat อ่ะใช่
ใช่นี่คือ main หลักของที่เรามากันที่นี่เลยนะฮะ
ใช่
ใช่ไหม
main หลักของเราโดยเฉพาะ
เออ
กิน
มัวแต่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือมันมีอะไรให้ทำเยอะไง
โอ้ยังไม่ถึงเวลากินอีกเหรอ
ถึงแล้วฮะ
หิวหิวแล้วว่ะ
เออเราเข้าไปข้างในไหม
ไปเลยดีกว่า
โอ้ผมหิวมากเลย
ไปเลยจะได้
ไปดูกันนะฮะ
eat อะไรบ้าง
เนี่ยฮะคุณต้นอ้อตรงนี้นะฮะผมจะบอกว่ามันเป็นโซนที่อยู่ในคาเฟ่แล้วนะ
อ๋อนี่คือเข้ามาในคาเฟ่แล้ว
ใช่ฮะตรงนี้เป็นส่วนบริเวณรอบนอกของเขาซึ่งคุณก็สามารถไปสั่งอะไรมานั่งกินตรงนี้ได้
อืม ก็คือ
แล้วตรงนี้มันอยู่ในร่มด้วยไงคือ
แบบ บรรยากาศธรรมชาติ
ตรงข้างนอกที่เป็นโซน outdoor ข้างนอกจริงๆคือถ้าตอนกลางวันมันอาจจะร้อน
อืม อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยตอนกลางวันมันก็อยู่ในร่มมันก็จะแบบสบายเย็นสบายมีลมพัดตรงนี้นี่เป็นที่ที่ควรจะต้องเป็น
ก็อยู่ในร่ม
checkpoint อะฮะมาเขาใหญ่ก็ต้องมาตรงนี้
เออ
ใช่ไหม
มาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นอนเล่นชิว
นี่แต่ตะกี้บอกแล้วไงว่าหิว
ๆอ๋อเออใช่ใช่ใช่ลืมความหิวเลยอ่ะมัวแต่นั่งชิลตรงนี้อ่ะเอาเป็นว่า
<laughs> ทำไมที่นี่มันสิ่งล่อลวงมันเยอะจังเลยฮะเห็นอะไรก็อยากจะเดินเข้ามาหาหมดเลยก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยผมมีอะไรดีๆอยากจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้กัน
กว่าจะ ใช่ อืม
กับแฟชั่นตอนนี้ที่เรียกว่าเป็นแฟชั่นที่มันย้อนกลับมาฮะคือคุณจะรู้ใช่ไหมว่าแฟชั่นเนี่ยฮะแป๊บหนึ่งก็จะแต่งตัวบ้าๆบอๆแป๊บหนึ่งก็จะแต่งตัวเป็นเรียบง่ายแป๊บหนึ่งกลับมาเชยแป๊บหนึ่งกลับมาบ้าๆบอๆใหม่มันจะวนเป็น
อ่า อ่า เออ เออ
loop อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
และบ้าๆบอๆผ่านไปเรียบร้อยแล้วจนตอนนี้มันกลับมาเป็นแบบแฟชั่นสไตล์คุณลุงคุณป้าแบบเชยๆเริ่มกลับมาแล้วแต่เขาจะไม่เรียกว่าเชยเขาจะเรียกว่า normcore
คืออะไรอ่ะ
normcore คือ normal
โอ้ก็แบบว่าปกติ
ใช่ normal แบบ normal core ก็คือว่าเป็นการแต่งตัวที่ปกติปกติมากๆแต่ทีนี้เนี่ยฮะถ้าใครอยากจะแต่งตัวแบบ
ทั่วๆไป เออ
normcore บอกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยฮะเหมาะสำหรับคนที่อยากสบายกระเป๋านิดนึง
ต้องแบบ อ๋อคือสามารถที่จะหาซื้อได้แบบสบายๆง่าย
ใช่ไม่แพงเลยนะฮะมันจะมีกฎเกณฑ์อยู่เท่านี้นะครับนั่นก็คืออย่างแรกเลยนะฮะเสื้อผ้าจะต้องเป็นสีเรียบๆโดยไม่มีลวดลายอะไรเลย
ๆอย่างเช่นแบบสีขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สีขาวสีดำสีเทาสีกรม
อ๋อคือแบบว่าแต่ถ้ามีลายนิดนึงได้ไหม
ไม่ต้องมีลายอะไรเลย
คือไม่ต้องมีลายเลยเป็นสีเป็น plain เลยเป็นสีของเสื้อเลย
มันจะ เพลนดิบของมันไปเลยฮะ
อ๋อคือมันจะดูแบบเรียบง่าย
ใช่ มันจะดูเรียบเป็นเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแขนยาวแขนสั้นมันจะสีเดียวไปเลยฮะ
เออ อันนี้เสื้อไปละ
ใช่กางเกง
อ่ะกางเกงอยากจะรู้
ไหม ที่บอกว่าสบายกระเป๋าเพราะว่า
อืม
ถ้าคุณนึกไม่ออกว่า normcore จะต้องใส่กางเกงแบบไหนนะคุณเข้าไปที่ร้านสมมติไปร้านกางเกงยีนบอกว่าเอายีนตัวที่ถูกที่สุดในร้านมาได้เลยมันจะมากับทรงที่แบบเป็นทรงกระบอกใหญ่ๆเชยๆขากางเกงก็ยาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เชยๆดูเชยๆคือถ้ายาวๆก็ไม่ต้องไปตัดมันใช่ไหม
ไม่ต้องไปตัดนะฮะพับเอาพับขึ้นมาอ้าวทำไมพับปุ๊บ
อ๋อ <laughs> ก็คือ
อ้าวใช่เลย
ใช่เลย
นี่ผมกำลัง normcore อยู่เหรอ
อ๋อนี่น้อมคอ น้อมคออยู่นี่ แบบนี้
กางเกงก็ไม่ต้องเป็นกางเกงเข้ารูปเข้าทรงอะไรของเรามากเอวสูงได้ด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี้เอวสูงคือกลับมา
ใช่บอกแล้วไงฮะมันเป็นแฟชั่นคุณลุงคุณป้าฮะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บผมนึกถึงเพื่อนผมขึ้นมาเลยฮะ
เรา <laughs> คือใครคือใคร
คุณพิษฮะ
<laughs>
เขาจะชอบแต่งตัวอย่างนี้
ใช่ ใช่เลยนะแล้วทรงผม
เสื้อย้วยย้วยขาวขาวย้วยย้วยแล้วก็กางเกงเอวสูงถึงนี่
เออ เออเอวสูงใช่แล้วทรงผมด้วยนะ
แล้วขากางเกงก็เตอ
เออแล้วผมอะไรเงี้ย
ทรงผมก็ปัดปัดเป๋ๆแต่ทีนี้เนี่ยฮะสิ่งหนึ่งที่จะไม่ค่อยเหมือนคุณพิษนิดนึงก็คือรองเท้า
เหมือนย้อนยุคจริงๆทำไม
อันนี้เนี่ยฮะสามารถใส่รองเท้า sneaker ได้ เพราะเสื้อผ้าของคุณนะมันเป็นสีที่เรียบง่ายมากๆปุ๊บรองเท้าอะไรมันก็เข้ากันหมด
อืม อะไรก็ได้ก็เข้าเฮ้ยอย่างงี้ดีมากเลยนะเป็นเทรนด์ที่แบบประหยัดด้วยบางคนเนี่ยที่มีเสื้อผ้าแบบนี้อยู่แล้วก็งัดเอามาใส่ใหม่เพราะมันเป็นเทรนด์ที่กลับมาใหม่ด้วยแล้วใส่ได้ทุกโอกาสนะแล้วได้เวลาไหมอะ
ใช่ ใช่ฮะ ผมว่า พู ดมากไปนิดนึงแล้วฮะหิวมากหิวตั้งแต่เบรกหนึ่งแล้ว
ใช่ตอนนี้รอคุณพูดจบอยู่เนี่ย
นะป่ะถ้างั้นตอนนี้เราเข้าไปข้างในร้านกันดีกว่าครับ
ไป
The Mill ไปเลย
ไปกิน
สนับสนุนโดยโซดาสิงห์
เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อนะฮะกับรายการ On the Way นะครับและนี่ก็คือช่วง Gen Carbonation Inspired by Soda Sing นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่บีครับเจ้าของ The Mill สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โหพี่บีคะตั้งแต่ทางเข้าร้านมานะคะคือบรรยากาศธรรมชาติสวนร่มรื่นคือต้อง
โอ้ ชิลชิลมากๆฮะ
ชิลมากจริงๆแล้วคือตรงกับคอนเซปต์ของที่พี่บีตั้งไว้คือ Eat Shop Chill Play
ค่ะ
อ่าฮะ
และเมื่อกี้นี้คือเราก็ play มาแบบรอบแล้วจริงๆนะคะสนุกสนานมาก
ใช่ฮะ
ค่ะ
จนมาถึงช่วงเวลาที่เราจะกิน <laughs> ใช่ค่ะ
นั่นคือ Eat นะฮะเราก็เลยเดินเข้ามานะครับพี่บี
ค่ะ
ถามถึงคอนเซปต์ของ The Mill ก่อนนะฮะว่าที่นี่คอนเซปต์เป็นยังไงผมเห็นมันโอ้โห detail มันเยอะมากเลยฮะอยากถ่ายรูปไปทุกจุดเลยฮะ
ฮะ
ค่ะ ก็ต้องเล่าก่อนว่าคอนเซปต์ร้านหลักจริงๆอ่ะคือเรามองว่าอยากจะทำเรื่องสุขภาพดีให้สนุก เรื่องสนุกก็เป็นสุขภาพดีได้ พยายามปรับเมนูนู่นนี่มีสมุนไพรแทรกมีแบบใช้ingredient ที่แบบค่อนข้างจะดีกินไปก็สนุกไปแล้วก็แบบถ่ายรูปด้วย
ครับ
เพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยชอบถ่ายรูป
พี่บีชอบถ่าย
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็พี่อีกคนที่เป็นหุ้นหลักเนี่ยเขาก็ทำพวก
รูป
Product Design
ครับ
ค่ะก็เลยแบบของทุกอย่างเนี่ยเราก็จะพยายามดีไซน์เอง
อ๋อ
แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ เรามี in-house graphic designer วันไหนเราเดินเข้ามาปุ๊บอ่ะก็อันนี้ปรับเพิ่มอันนี้ทำเพิ่มคือเหมือนแบบเหมือนเราสนุกกับการที่ได้มาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับการตกแต่งเพิ่มเติมไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
เราต้องแต่งร้าน
ใช่เราก็อยากให้เหมือนแบบคนมา มันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากมาถึงปุ๊บก็เหมือนมาชาร์จแบตแล้วก็กลับไปทำงานกรุงเทพต่อวันจันทร์
ครับ ครับ
สูดอากาศบริสุทธิ์
ค่ะ ใช
แล้วสไตล์การตกแต่งข้างในนี้เป็นสไตล์แบบไหนเหรอฮะแบบได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรมันดูเหมือนมูจิญี่ปุ่น
่ อ่
พอสมควร
ใช้
า
นะฮะ
ไม้
ก็จะใช้ไม้คือธีมหลักเนี่ยตัวอาคารน่ะจะเป็นเหมือน barn house ในป่าเพราะว่าเราอยู่เขาใหญ่
อ่าฮะ
แล้วพอเข้ามาใน barn house ในบ้านปุ๊บเนี่ยก็อยากให้บรรยากาศมันดูอบอุ่น
ครับ
ส่วนตัวก็ชอบแบบพวกสไตล์มูจิชอบสไตล์สแกนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
สแกน
สแกนดิเนเวีย
อ๋อสแกนดิเนเวียสไตล์เขาเป็นยังไงเหรอครับ
มันจะแบบเหมือนเรียบๆแล้วก็งานไม้เขาจะแบบมินิมอลหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวการจัดเรียงของก็เราก็
อ่าฮะ
เป็นมูจิอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตรงนี้พูดถึงอาหารผมเริ่
อยากจะกินแล้วใช่ไหม
มหิวแล้วฮะตอนนี้ปากสั่นไปหมดแล้วฮะอันนี้ที่อยู่ข้างหน้านี่คืออะไรเหรอครับ
ค่ะจานแรกเลยนี่จะเป็น egg Benedict ค่ะ
ครับ
แล้วก็
มันมีเสน่ห์ยังไงบ้างคะ egg Benedict
ส่วนตัวเนี่ยอย่างมื้อเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าจะทานอาหารให้ครบหมู่มีไข่มีโปรตีนมีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มันมีความเก๋เพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็ชอบเป็น
ครับ
egg Benedict แต่ตัวซอสข้างบนเนี่ยส่วนตัวจะปรับรสนิดนึงให้เป็นแบบอมเปรี้ยวแล้วก็สีชมพูเนี่ยใส่บีทรูท
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อสุขภาพอีกค่ะ
เพื่อสุขภาพอีก
ครับส่วนอันนี้ก็คือสโคน
สโคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นสูตรเอกลักษณ์ของเรามากเนื่องมาจากเวลาไปเที่ยวปุ๊บเนี่ยที่ยุโรป เราก็ทานแล้วติดใจอร่อยมากกลับมาเมืองไทยเราก็แบบเอ๊ะมันยังไม่ใช่แนวที่เราชอบนะก็เลยพยายามหาสูตรปรับสูตรลองทำนู่นทำนี่จนได้อันนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าดีใจที่เวลาแบบลูกค้ามากินเราก็แบบค่อนข้างจะ happy กับจานนี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
นี่เห็นแบบว่าคือหน้าร้านจะมีบอกเลยนะว่า must try
อ่
คือตัวนี้
ใช่
า
เนี่ย
ต้องลอง
ต้องมาต้องสั่งต้องลองจริง
ต้องลอง ค่ะ
ใช่ฮะแต่ก็คือเมนูในวันนี้นะฮะยังมีอีกเยอะเหมือนกันนะฮะอันนี้นี่คือเอามาแค่
ๆนิดเดียว
เป็นแบบ
จริงๆ
appetizer รองท้องให้พวกเราก่อนนะฮะเดี๋ยวพวกเราได้ทานอีกเยอะเลยนะคุณต้นอ้อ
ใช่ กี่เมนูนะคะวันนี้ที่พี่บีจัดมาให้แบบเต็มจริงๆ
10 เมนู
10 เมนู
10 เมนูเล้ยนะฮะ
โอ ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเตรียมท้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แต่ก็คือต้องบอกว่าจริงๆพี่บีก็จะมี plan มีโปรเจกต์
ก็คืออันนี้ร้านเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ
ฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีเฟสถัดไปด้านหลัง ก็คือเรามีปลูกแปลงเกษตรเอง แล้วก็เป็นผักออร์แกนิก
ครับ
เราก็อยากจะทำเป็นเหมือนพวกชาบู แล้วก็เก็บผักสดๆปุ๊บ
อ่าฮะ
แล้วก็มาแกว่งน้ำซุปร้อนๆ ทานกินผักกรอบๆนะคะแล้วก็จะ
ครับ
คือแบบผักสดเลย
มีโซนเป็น ผักสดๆ มีโซนบาร์บีคิว
อ๋อ
อ่าฮะ
ซึ่งเราจะหมักเตรียมเอาไว้ให้คุณมาตัวเปล่าๆเลย แล้วก็มากับเพื่อน enjoy party ข้างหลังอยู่บนเนินเขา
ก็คือ
คือแบบว่าเหมือนตั้งแคมปิ้ง
ใช
ใช่
เนินเขาใคร
่
มาเขาใหญ่มากับเพื่อนๆอยากจะแคมปิ้งคราวนี้ไม่ต้องแบกสัมภาระอะไรมาเต็มไปหมดไม่ต้อง
ที่แบบว่าอยากจะปิ้งอ้อ ไม่ต้องไปซื้อของสดแล้วไม่ต้องไปแบบเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำบาร์บีคิวเลย
ค่ะมา
อ่า
คือมาที่เดอะมิลปุ๊บ
สวยๆ ใช่
พร้อมคุณสั่งเลย
และเฟสตรงนี้จะเปิดประมาณเมื่อไหร่ครับ
กินบรรยากาศ
ก็ ให้ทันหน้าหนาวนี้น่าจะประมาณตุลาค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็จะมีเด็กบนเนินเขาไว้ชมวิวด้วย
นั่นไง
โอ้
โอ้โหคิดดูสิว่านี่ขนาดแค่ร้านที่อยู่ด้านหน้านะคะที่สัมผัสบรรยากาศแบบเป็นสวนแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าที่นี่คือมีของขายด้วยให้ช็อปด้วย
มีของขายก็เราทำสวนออร์แกนิกก็ได้ certify ออร์แกนิกแล้วก็จะเอาพวกผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
มาทำเป็นของอย่างเช่นแบบสบู่ล้างมือสบู่อาบน้ำหรือแม้กระทั่งยาสมุนไพร
อือฮึ
อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นออร์แกนิกมาจาก ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของที่ไร่เราเอง
ผมขอ
ครบจริงๆอ่ะ
try สโคนแล้วนะฮะ
นี่คือครบมาก้เลยนะคะ
<laughs> ได ค่ะ
นี่ครับคุณต้นอ้อม
อันนี้คุณจึงจะได้เข้ากับคอนเซปต์ eat ละ
ค่ะ
ใช่ฮะ must try คุณต้อง
เอา
ค่ะ
try เลยนะฮะ
ทานสโคนเราใช้มือได้เลยค่ะเรา
อันนี้คือต้องทานกับ อ๋อใช้มือเลย
บีบครึ่งหนึ่งออกมาตรงกลาง
อ่ะ
เหมือนเป็นแซนด์วิชตรงกลาง
ครับ
ตรงกลางเลย
ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทากับซอส
ทานกับน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
อันนี้คือซอสเสาวรส
อันนี้เป็นเสาวรส จะออกอมหวานอมเปรี้ยวหน่อย
ครับผม
อันนี้ซอส homemade ทำเองหมดเลยเป็น
แล้วนี้
ต้องทานรวมกันไหมคะ
ครีมทานคู่กัน
อ๋อ
อ่า
แต่อันนี้ของอ้อจะถูกบัง
อืม
เป็นไงบ้างคะคุณ
อร่อยมากฮะ
must try นั้นเดี๋ยวต้องลองบ้างแล้วล่ะ
อร่อยมาก โหนี่
อร่อยมาก
แบบนี้ทุกเมนูจะต้องอร่อยแน่นอนนะฮะ
อืม
เอาละฮะโหอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวผมให้พี่บีนะฮะฝากร้านหน่อยดีกว่าครับว่าถ้าใครที่มาเขาใหญ่นะฮะจะต้องมาที่นี่
ใช่ มาเช็คอินที่นี่คือ
ค่ะก็ร้าน The Mill นะคะอยู่ธนรัตน์กม12ค่ะขึ้นมาจากทางถนนมิตรภาพร้านเราจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝาก Facebook นะคะ The Mill เขาใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมรายละเอียดอัปเดตตลอดค่ะ
ครับผมที่นี่เปิด
อืม
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
8 โมงถึง2ทุ่มค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าใครอยากจะติดตามกิจกรรมต่างๆก็ไปที่ Facebook ของ The Mill ได้นะคะเพราะเขามีกิจกรรมเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็จะมีเวิร์กช็อปทำเซรามิกมีทำ DIY กระเป๋าทำสมุด painting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
มาพร้อมค้รบจริงๆมาที่นี่นี่ต้องแบบเช็คอินเลยนะ
ครับ อือฮึ
เช็คอินที่นี่จริงๆวันนี้ขอบคุณพี่บี
โอเคครับ
ค่ะ
มากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปชิมเมนูที่เหลือกันต่อนะฮะ
10 เมนู
โหเยอะมากเลยไปกันดีกว่าครับ
เตรียม ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ โอ้โหคุณต้นอ้อคุณดูสิฮะพี่บีใจดีมาก
ก็พี่บีบอกแล้วว่ามีเป็น10 เมนูเตรียมไว้ให้เราเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าดีกว่ากินอันนี้ก่อนเลย
ใช่ฮะ มาครับวันนี้เนี่ย
เห็นอันนี้แบบว่าน่ากินมาก
อยากทานผักจังเลย
ดูเป็นผู้ชายมีสุขภาพดีนะ
ใช่ครับสุขภาพจิตก็ดีด้วย
นี่ก็คือแบบอาหารหน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยนะ
อย่างที่พี่บีบอกนะฮะว่าเป็นอาหารที่สุขภาพอยากจะให้ทานแล้วรู้สึกว่าได้สุขภาพด้วยแล้วก็สนุกด้วยฮะ
สนุกสนานด้วย เป็นไงบ้าง ผัก
อร่อยมากเลยฮะ น้ำสลัดดีมากคุณเป็น เหมือนกับ fruity fruity เปรี้ยวๆหวานๆครับ
เนี่ยลองสปาเกตตี้ดีกว่า โยชิ
เป็นไงฮะ
สุดยอดมากเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
ใช่คือว่ามันจะแบบเผ็ดนิดๆมีความกรอบของเบคอน
อือฮึ
สปาเกตตี้นุ่มมาก
อือฮึ
รสชาติแบบ <gasps> ฟินจริงๆ
เฮ้ย โอ้โหวันนี้นะฮะเข้าคอนเซปต์นี้เลยฮะกินหรูอยู่สบาย
อืม จริงๆ แล้วมาที่นี่นี่คือจะแบบเฮ้ยจะสั่งเมนูอะไรดีอ่ะเมนูไหนโอเคแนะนำเมนูแนะนำอะไรอย่างงี้คนจะชอบแบบนี้มาเลยสั่งได้ทุกเมนูเพราะว่าอร่อยทุกเมนู
เนาะ ใช่ฮะ อร่อยทุกอย่างจริงๆนะฮะมาที่
อืม
The Mill นะครับผมใครมาเขาใหญ่ต้องมาที่นี่ Checkpoint เลยนะฮะโอเควันนี้นะฮะรายการ
ใช่ค่ะ
On The Way ของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณโซดาสิงห์ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ครับ
ขอบคุณโตโยต้าค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากสิงห์ไลฟ์
ขอบคุณเสื้อผ้าของต้นอ้อนะคะจากคัมส์
ขอบคุณ Mercy Skincare ครับ
ขอบคุณแป้งรองพื้นผสมวิตามิน Beauty Lip by Gel
ขอบคุณโบทานิก้าครับ
ขอบคุณร้านนี้นะคะ The Mill ใหญ่
โอเค วันนี้นะฮะเวลาก็หมดลงแล้วนะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาหารยังเหลืออยู่เลยอ่ะ กินต่อนะ
ทานต่อฮะ
กินต่อ
มา
กินต่อแล้วกัน
และก่อนจะจากกันไปวันนี้ เรามีคำถามมาให้ร่วมสนุกลุ้นรับ Mercy Sleeping Mask 2 ขนาดมินิ 10 กรัม สามารถเข้าไปตอบคำถามได้ที่ www.facebook.com/onthewaytvshow ผู้โชคดีที่ตอบถูกรับไปเลย Mercy Sleeping Mask 2 ขนาดมินิ 10 กรัมจำนวน 3 รางวัลครับ